สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดู ดอกส่าเหล้าปัตตานีนะครับ ชื่อดอกของมันมีส่าเหล้า กลิ่นของมันก็จะออกเป็นคล้ายๆกลิ่นของส่าเหล้านะฮะ เมื่อตอนที่ออกใหม่ๆนี่ นะฮะมันจะเป็นดอกสีเขียวนะฮะ ก้านยาวครับก้านเนี่ยมีอยู่สองสีฮะอันนี้เป็นก้านสีม่วง อีกอีกอย่างหนึ่งก็ก้านสีเขียวนะฮะก็จะเป็นพันธุ์เดียวกัน เอ่อตอนออกใหม่ๆดอกสีเขียวนะครับพอ อ่าให้ดูอย่างนี้ ทั้งหมดมีอยู่หกกลีบนะฮะพอดอกบาน อันนี้อันนี้บานแล้วนะฮะข้างในเนี่ยจะมีสีแดงนะฮะ อ่าอย่างนี้จะมองไม่เห็นจะต้องทำให้ดูอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ อ่าอันนี้ข้างในก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของดอกส่าเหล้าปัตตานีก้านยาวนะฮะ ดอกชื่อดอกส่าเหล้าปัตตานีนะครับดูลักษณะของใบอ่ามาดูลักษณะของใบใบนี่นะลักษณะของใบ เป็นไม้ท้องถิ่นบ้านเรานะฮะพบในป่าเบญจพรรณครับ พบได้ทั่วประเทศ อันนี้คือส่าเหล้าปัตตานีครับ